ไส้กรองถุงแบบนิ่มแบบนี้นะครับ ข้อเสียของเขาเลยก็คือเวลาปิดเครื่องเนี่ยไส้กรองมันจะแฟบลงมา นี่มันจะค่อยๆ แฟบลงมาแบบนี้ พวกฝุ่นต่างๆ ที่มันอยู่ที่ไส้กรองเนี่ย มันก็อาจจะร่วงลงมาได้ เพราะว่าถุงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างถูกไหม แล้วก็อาจมีย้อนกลับไปทางเก่าได้ด้วยนะ แล้วเวลาเปิดเครื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานเยอะเพื่อให้ถุงมันตึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อยากจะแนะนำแบบนี้ควรเปลี่ยนมาใช้ไส้กรองอากาศแบบกระเป๋าแข็ง หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Rigid Pocket Filter ของ flomax นี่ติดแล้วมันจะตั้งได้แบบนี้นะครับ ทรงไม่เปลี่ยนแม้จะปิดเครื่อง มันจะอยู่แบบไหนอยู่แบบนั้นเลยไม่มีหุบเข้าหุบออก ข้อดีมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ ข้อดีมันอยู่ที่ฝุ่นอ่ะมันจะโดนดักไว้แบบนั้นเลย ไม่มีร่วงลงมาอีก เพราะว่าตัวไส้กรองเนี่ยมันแข็งอยู่อย่างนั้นเลย ฝุ่นไม่กระจายแน่นอน แล้วก็แถมประหยัดไฟอีกด้วย ประหยัดตังค์ด้วย เพราะว่าใช้ได้นานกว่า โรงไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ หรือโรงพยาบาลเนี่ยเหมาะมากใช้แล้วคุ้มมากครับ แถมใครที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะไส้กรองของ flomax เนี่ยเขาใช้เป็นพลาสติก PP ที่สามารถนำไปทำลายได้ทั้งชิ้นเลยนะครับ ไม่เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอน flomax ไส้กรองอากาศแบบกระเป๋าแข็ง Rigid Pocket Filter แข็งทน คุ้ม